จริงหรือไม่ที่การลงทุนมีความเสี่ยง จริงหรือไม่ที่การลงทุนต้องใช้เวลาศึกษานาน จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถลดความเสี่ยง และไม่ต้องใช้เวลาศึกษาหรือลงคอร์สเรียนให้เสียเงิน เพราะที่นี่เรามีคอร์สพื้นฐานไปจนถึงเจาะลึก โดยสอนแบบฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่าคอร์สแม้แต่บาทเดียว แถมเรายังมีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำคอยส่งซิก คอยวิเคราะห์ข่าวให้ โดยที่คุณไม่ต้องวิเคราะห์ข่าวเอง แถมยังมีเทรดสดทุกๆวันที่คุณสามารถเทรดสดตามโค้ชได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ มาร่วมทำกำไรกับเราไปพร้อมกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมโอเล่คนดีคนเดิมด้วยนะครับนะฮะวันนี้ครับผมก็ได้ทำการถอนอ่ากำไรไปแล้วนะครับ และคือตอนนี้ก็คือจะเหลือเศษไว้นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่อ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับผมนะฮะซึ่งออเดอร์แรกครับผมขอใส่สูงไปเลยดีกว่านะครับหนึ่งร้อยเหรียญนะครับนะนะครับก็โอเคครับขอบคุณนะครับที่ผ่านมานะครับที่ได้ทำการ support นะครับหรือให้สนับสนุนนะครับกับช่องเรามามานะครับผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆหลายๆท่านนะครับก็สามารถเรียนเทรดแล้วก็คือสามารถทำกำไรได้นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับนะนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับถ้าไม่ได้กำลังใจจากพี่ๆคนดูครับผมก็อาจจะไม่ได้ทำช่องนะฮะแต่คือตรงเนี้ยช่องเราก็เดินทางมาถึงหกร้อย sub แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยจริงๆนะครับนะขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับอย่างน้อยอ่ะเข้ามาดูครับผมไม่ขออะไรมากครับขอแค่คนละ sub สอง sub ก็พอนะครับนะนะก็โอเคอืมเหมือนตอนนี้ครับกราฟกำลังพุ่งขึ้นนะครับไปตามที่เราต้องการเลยแล้วกันนะครับผมได้กดใส่สูงไปนะครับแล้วกราฟก็ขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะเหมือนออเดอร์นี้เราจะ win นะครับเหมือนออเดอร์นี้โอเคเรียบร้อยนะครับออเดอร์แรกเรา win ไปแล้วนะครับถ้าสมมติพี่ๆมือใหม่ครับไม่เคยที่เพิ่งเข้ามาตรงนี้ครับไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการเทรดมาก่อนนะครับบอกเลยว่าแนะนำให้ add ไลน์มานะครับผมก็จะมีคอร์สสอนเรียนฟรีนะครับแล้วก็มีกลุ่มอ่าที่มีโค้ชคอยบอกจุดเข้าออกนะครับจังหวะนี้กดซื้อสูงจังหวะนี้กดซื้อต่ำนะครับคือมีทุกอย่างนะครับสามารถทักไลน์มาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีคอร์สพื้นฐานสอนยันไปถึงเจาะลึกเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าพี่ๆเข้าเรียนคอร์สนี้ครับยังไงก็ คือเทรดเป็นและคือทำกำไรเป็นด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะครับนะแต่พี่ๆมือใหม่ก็แนะนำว่าให้เทรดตามซิกโค้ดดูก่อนนะครับแล้วก็บวกกับศึกษาคลิปในช่องผมนะครับเพราะคือผมก็ทำช่องครับนะก็คือช่องนี้แหละนะครับสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับนะผมสอนไว้เกือบทุกอย่างแล้วนะครับนะ นะครับโอเคออเดอร์นี้เราพลาดไปไม่เป็นไรนะครับซึ่งผมมองว่าเหมือนกราฟเนี่ยมันจะขึ้นไปครับแล้วมันก็จะลงมานะครับซึ่งผมก็ขอใส่ออเดอร์ต่ำไปก่อนดีกว่านะครับ นะซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูและกันนะครับ นะนี่ครับก็คือถ้าสมมติถ้าพี่ๆท่านไหนครับที่ใช้ Indicator บี บี นะครับไม่เป็นนะครับก็สามารถอ่ากลับมาย้อนดูคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบ แนบคลิปไว้ให้นะครับนะ แต่คือตรงนี้ผมก็จะมาเทรดทำกำไรให้ดูและกันนะครับว่าการเทรดทำกำไรที่ถูกวิธีต้องทำยังไงบ้างนะครับเราควรออกออเดอร์แบบ คืออย่าโลภกับมันนะครับนะ คือผมบอกไว้ก่อนว่าอย่าโลภนะครับเราควรบริหารเงินของเราในพอร์ตให้เป็นนะครับซึ่งถ้าสมมุติพี่ๆท่านไหนเนี่ยไม่รู้ว่าเฮ้ย มีทุนร้อยหนึ่งเนี่ย จะออกออเดอร์ทีละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือสามารถทักมาหาผมได้เลยครับผมก็จะมีวิธีการบอกแล้วว่าออเดอร์นี้ควรออกเท่าไหร่จังหวะนี้พี่ๆควรใส่เงินเพิ่มไหม หรือลดจำนวนเงินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือของเราก็คือจะมีสอนหมดทุกอย่างนะ โอเคซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้กำไรไปนะครับมัวแต่พูดนะครับโอเคออเดอร์นี้ผมขอใส่ต่ำไปเลยดีกว่านะฮะซึ่งกราฟเนี่ย นะครับ ผมมองว่ามันน่าจะลงมานะครับเพราะเมื่อกี้มันได้ขึ้นไปแล้วนะครับนะ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมานะถ้าพี่ๆท่านไหนยังดูกราฟไม่เป็นอ่านกราฟไม่เป็นนะครับก็แนะนำว่าสามารถทักไลน์มาได้เลยนะครับผมก็จะสอน ตั้งแต่ basic ตั้งแต่ศูนย์ จนทำให้พี่เนี่ยมีความรู้แล้วก็จะได้เก่งกว่าผมไปเลยนะ นะ เพราะพี่ๆหลายท่านเนี่ยคือได้เรียนรู้คือจนตอนเนี้ยคือเทรดเก่งกว่าผมก็มี หลายคนเลยนะฮะบอกไว้ก่อนนะ ซึ่งผมก็ happy ครับพี่ๆเทรดได้กำไรผมก็ happy เพราะผมก็ไม่อยากให้พี่ๆเนี่ยมาเริ่มต้นแบบผิดๆนะครับเหมือนที่ผมเคยเริ่มต้นมานะ เพราะคือเมื่อก่อนเนี่ยกว่าที่ผมจะมีความรู้เรื่องการเทรดได้เนี่ยผมเสียค่าคอร์สมาหลายบาทนะครับเสียมา คือเยอะอะเป็นแสนอะคือมันเยอะมากครับและสุดท้ายเนี่ยก็สอนแค่พื้นฐานนะครับถ้าอยากเรียนเจาะลึกก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกนะครับซึ่งผมก็ คือเสียตังค์มาเยอะแล้วครับซึ่งตรงนี้มา แนะนำให้พี่ๆแบบฟรีๆดีกว่านะครับนะใครบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกนะครับก็มีนะฮะ นะคือซึ่งของเราไม่มีค่าคอร์สไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินสักบาทนะครับแต่คือสมมติถ้าพี่ๆอยากจะเปิดพอร์ตเทรดทำกำไรเองพี่ๆก็สามารถ อ่าเขาเรียกว่าเติอ่าโอนเงินนะครับฝากเงินผ่านโบรกเกอร์ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านผม นะ ผมไม่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับเงินของพี่นะครับนะ นะผมแค่เป็นโค้ชที่คอย ดูแลนะครับคอยสอนประมาณนี้เนาะ นะครับ โอเคลงมาตามที่เราต้องการเลยขอลงมาอีกนิดนึงนะ อื้อหือขึ้นไปอีกทำไมอะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนะเพราะคือตอนนี้ข่าวกำลังมานะ กราฟมันยังอยู่ในกรอบ sideway ครับ sideway คืออะไร คือกราฟมันก็จะไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลง นะครับมันจะอยู่ในกรอบเห็นไหม ขึ้นลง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 มันจะไม่ได้ลงมายาวๆแล้วมันก็จะไม่ได้ขึ้นไปยาวๆนะครับมันจะวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะ โอเค โอเคอย่าเพิ่งขึ้นไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค สวยครับผมนะครับแบบนี้เรากำไรนะฮะ แบบนี้เรากำไรนะจ๊ะ นะ ซึ่งเวลาเราออกออเดอร์หนึ่งออเดอร์นะครับผมแนะนำว่า เราควรที่จะดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบไป trade นะเพราะว่า เงินสมัยนี้มันก็ หายากนะครับถ้าสมมติถ้าพี่รีบลง trade ปุ๊บแล้วถ้ามันเสียเนี่ย มันจะแบบขาดทุนไง นะ คือซึ่งผมแนะนำว่าพยายามค่อยๆ trade นะครับ ค่อยๆดูกราฟดูนิสัยของกราฟนะครับถ้า trade บ่อยๆก็จะรู้นิสัยของกราฟอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงนะฮะ ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นนะแต่ผมขอรอจังหวะโอเคผมใส่ไปแล้วนะครับ สูงนะครับ นะ เนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันนะครับว่าผมจะกำไรหรือผมจะขาดทุนนับออเดอร์นี้ ซึ่งขึ้นไปอ่า ถือว่ามาถูกทางนะครับถือว่าเรามาถูกทางแล้วนะฮะ ขึ้นมาอีกนะครับหน้าที่ของเราคือภาวนาขึ้นมาอีก นะ ขึ้นไป โอเค สามสิบแปดวิสามสิบเจ็ดวินะครับ ถือว่าตอนนี้กราฟกำลังทรงๆอยู่นะฮะ เหมือนมันอยากจะลงมาเอาว่าแล้ว <laughs> โอ้โห ขึ้นไปก่อนนะ ผมว่าจุดที่เราซื้อนี่แหละจะเป็นกำไรของเรา นะ เพราะเราใส่ buy ไปก็คือ buy ก็คือสูงนั่นแหละ sell ก็คือต่ำนะฮะ หรือเรียกอย่างคือ คือใครจะเรียก buy เรียก sell ก็ได้ครับหรือใครจะเรียกสูงเรียกต่ำก็ได้ นะครับหรือเราจะเรียกว่าซื้อหรือขายก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซื้อคือขึ้นขายคือลงประมาณนี้ครับ buy sell นะ จบนะครับ โอเค ออเดอร์นี้เรากำไรนะฮะนะก็ วันนี้ผมพักแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับนะก็กำไรประมาณสี่ร้อยครับผมว่าประมาณสี่ร้อยกว่าเหรียญนะ ก็ประมาณสี่ร้อยนะครับนะก็สุดท้ายนี้ครับไม่มีอะไรมากครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ โอเคครับผมงั้นแค่นี้ครับสวัสดีสวีดัสจ้า